ก็คือหนึ่งอยากจะถามเพื่อนๆเลยว่าเรามากรีดยางเราต้องการอะไรหรือปลูกยางต้องการผลผลิตอะไรต้องการผลผลิตแบบนี้ไหมนะครับแบบนี้ไหมอย่างที่ท่านเห็นนะครับเอาเก็บฟืนไหมนะครับเก็บฟืนไหมไม้ร่วงไหมเอาฟืนไหมหรือเอาต้นขายอย่างเดียวนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยสังเกตดู แต่สมพรมารับจ้างกรีดยางสมพรต้องการน้ำยางไปขายโดยที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและเจ้าของสวนที่เรารับจ้างอยู่นานนะครับอยู่นานอยู่ไม่ใช่ว่าอยู่วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ผล ดีขนาดนี้ สวัสดีครับนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรสวนยางทุกๆทท่านนะครับก็มาพบกับบ่าวสมพรนะครับคลิปนี้สมพรจะตอบ เอ่อรับ เอฟ ซี นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามมานะครับว่า ทุกครั้งที่สมพรกรีดขี้ขี้ไม้หนานะครับแล้วก็ทุกครั้งที่สมพรจะเห็นทุกคลิปเลยที่กรีดขี้ไม้หนาก็คือหนึ่งประเด็นนะครับสมพรมีทั้งหมดสามคำตอบนะครับสามคำตอบให้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับก็คือหนึ่งนะครับถ่ายทำคลิปเพื่อที่จะให้ชั้นเปลือกของน้ำยางนะครับสองนะครับการปรับสภาพในการตัดยางหรือปรับใช้นะครับในการกรีดยางของเราเนี่ยจะมีหนามั่งมีบางมั่งนะครับถ้าหนาทุกคลิปนี่แน่นอนเลยนะครับเพราะว่าอยากให้เรียนรู้นะครับแต่ถ้าหนาทุกวันเนี่ยพ่อแก่เชิญผมออกนะครับแล้วก็ที่ตัดหนาวันนี้นะครับสมพรจะมาชี้แจงรายละเอียดข้อหาที่สามเลยนะครับข้อคอรหาที่สามที่ถามสมพรมาแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนท่านใดที่สนใจนะครับก็นำไปปรับใช้ได้นะครับแล้วก็นำไปกรีดได้นะครับส่วนส่วนท่านใดที่ไม่พึงพอใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับแต่ว่าให้อยู่ที่กฎเกณฑ์แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ติชมทุกอย่างสมพรไม่ได้ว่าอะไรส่วนตอบคอมเมนต์สมสมพรอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับเนื่องจากว่าทำงานด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างทำสวนด้วยนะครับอาจจะตอบช้าหน่อยอาจจะออกคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมเป็นเทคนิคเทคนิคไปแล้วก็ตามตอบทีหลังนะครับแต่อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับมานะครับสมพรจะมา บ่งบอกนะครับ หนึ่งเลยนะครับก็คือหน้ายางของสมพรเนี่ยขี้หนาเนี่ยสังเกตดูนะครับจะไม่มีเข้าชิ้นไม้นะครับส่วนด้านบนนี่ไม่ต้องพูดเพราะว่าเป็นคนเก่าเขากรีดอย่าไปลบหลู่อย่าไปพาดพิงถึงเขานะครับตรงนี้สมพรเริ่มเข้ามาก็เป็นฤดูนี้นะครับที่เข้ามานะครับก็คือเปลี่ยนสวนมาจากสวนเดิมอยู่แล้วนะครับหน้ายางจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับที่โดนฝนนะครับเรายังไม่ได้กรีดเดี๋ยวไปวัดค่ากันว่ามีหลายคอมเมนต์เลยนะครับที่ถามบอกว่าสมพรทาหน้ายางทายาเร่งทาอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวเนี่ยสำหรับยางที่ผ่านมานะครับยางที่ผ่านสารเร่งมานะครับสำหรับเจ้าของสวนด้วยนะคนกรีดยางที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองด้วยแล้วก็คนกรีดยางที่ประสบการณ์น้อยนะครับมาดูหน้ายางอย่าเพิ่งติของเขานะเดี๋ยวเขาจะโกรธเอานะครับก็คือตรงนี้นะครับ เรามาดูถ้าเกิดว่าหน้าหนาวนะครับสำหรับอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะครับหน้าหนาวท่อน้ำยางจะออกชั้นเดียวนะครับหรือเส้นเดียวนะครับตรงนี้นะครับเส้นนอกไม่ออกเปลือกไม่ขยายนะครับน่าจะดำพยายามเราสังเกตการดูถ้าเป็นลูกน้องเนี่ยรับจ้างกรีดหรือว่าเป็นเจ้าของสวนที่อยากจะอวดฝีมือนะครับร้อนวิชานะครับตรงนี้นะครับร้อนวิชาก็จะสามารถบอกว่าโอ้หมอกลงเยอะนะเราสมควรที่จะทาหน้ายางนะนะครับแต่สมพรอยู่มาไม่เคยทาหน้ายางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนไหนนะครับนอกเหนือจากเจ้าของสวนจริงๆเขาอยากรู้ในการปรับใช้ให้สมพรทาไม่แถวหนึ่งก็ประมาณสิบหรือยี่สิบต้นนะครับตรงนี้แค่บ่งบอกวิธีการทาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็อยากรู้ต้องลองสำหรับคลิปที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะครับที่สมพรลองเอาสารปรับสภาพหรือสารปรับสภาพของหน้ายางของเราเนี่ยหรือสารเร่งนะครับเจือปนอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า หรือ สองจุดห้า มาทาออกคลิปให้พ่อแม่พี่น้องสู่สายตาประชาชนให้รับให้ได้รับรู้สำหรับเจ้าของสวนนะครับตรงนี้อาจจะพูดเร็วไปนิดนึงถ้าฟังไม่ทันย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะครับตรงนี้เพื่อความเข้าใจนะครับ สมพรจะมาตอบคำถามแล้วก็ตอบคอมเมนต์ที่บอกว่าสมพรทำไมถึงกรีดหนานะครับคลิปนี้นะครับเน้นเลยนะครับเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่อยากจะเอาไปปรับใช้นะครับตรงนี้นะครับหนาไม่เข้าเนื้อนะครับสองนะครับทำไมถึงกรีดหนานะครับเพราะว่า น้ำยางของเราที่กรีดทุกวันเนี่ยฝนมันจะตกล้นนะครับสมพรกรีดมาห้าถึงหกมีดแล้วนะครับมันยังไม่ได้น้ำยางเลยนะครับไม่ใช่รีดกรีดรีดเอาน้ำยางโดยเฉพาะนะครับก็คือหนึ่งอยากจะถามเพื่อนๆเลยว่าเรามากรีดยางเราต้องการอะไรหรือปลูกยางต้องการผลผลิตอะไรต้องการผลผลิตแบบนี้ไหมนะครับแบบนี้ไหมอย่างที่ท่านเห็นนะครับเอาเก็บฟืนไหมนะครับเก็บฟืนไหมไม้ร่วงไหมเอาฟืนไหมหรือเอาต้นขายอย่างเดียวนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยสังเกตดู แต่สมพรมารับจ้างกรีดยางสมพรต้องการน้ำยางไปขายโดยที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและเจ้าของสวนที่เรารับจ้างอยู่นานนะครับอยู่นานอยู่ไม่ใช่ว่าอยู่วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ผลหน้าฤดูนี้ออกละเปลี่ยนสวนใหม่ละนะครับสมพรต้องการอยู่เพื่อที่ให้ยางของเขาสมบูรณ์ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วกรีดให้ได้น้ำยางขึ้นมาเรื่อยๆเขาบอกว่านะครับอย่างที่เดินสายมาเลยหกร้อยยอดดำธรรมดาเนี่ยปราบเซียนนะครับกรีดไม่ค่อยอยากจะออกน้ำยางออกน้อยตรงนี้นะครับ ยอดดำธรรมดานะครับไม่ใช่มาเรไม่ใช่ต้นขาวนะครับธรรมดาธรรมดานะครับทีนี้สมพรจะมาดูนะครับปกติสมพรกรีดที่แปดมีดขายแต่ฤดูนี้ทั้งเดือนนี้เลยโดนที่แบบว่าเราไม่มีเวลาถึงจะถ่ายทำคลิปเลยนะครับพูดเยอะไปหน่อยเดี๋ยวจะจับให้ดูนะครับมานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปคลิปคลิปต่อๆไปใช้เวลาอีกประมาณเกือบเกือบเดือนนะครับตรงนี้เส้นหน้าจะหมดเราก็จะมาปรับหน้ายางนะครับที่กรีดไม่ให้หนานะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนื่องจากน้ำฝนเนี่ยตกลงในท่อน้ำยางของเราเนี่ยสัดส่วนมากฝนตกแรงนะครับเรามากรีดดูบางๆก่อนนะครับกรีดดูบางๆนะครับตากล้องจับให้ด้วยนะครับนี่นะครับกรีดบางๆนะครับ สังเกตดูว่าถ้ากรีดบางๆนะครับมันจะไม่เอาเปลือกกำพร้าออกนะครับเนี่ยเห็นไหมดำๆนะครับเดี๋ยวสมพรจะซูมแล้วก็ดึงภาพออกมาให้ชมนะครับที่ช่วงนี้นะครับมันจะไม่ เอาเปลือกที่เสียแล้วนะครับเปลือกที่เสียแล้วเนี่ยหมายความว่า โดนน้ำฝนซึมเข้าไปในท่อน้ำยางนะครับซึมเข้าไปในท่อน้ำยางของเราเนี่ยขี้เส้นของเราที่ยังไม่แข็งเนี่ยน้ำฝนมันจะซึมลงไปนะครับทำให้ท่อน้ำยางเกิดความเสียหายนะครับแล้วช้ำนะครับออกยางของเราให้ได้น้อยนะครับขนาดกรีดแบบนี้เลยนะพ่อแม่พี่น้องนะในการบำรุงที่สมพรบำรุงสวนให้เขานะครับแบบนี้นะฮะหยดแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแต่ว่าต้นนี้นะครับสมพรจะไปพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับในการกรีดทำไมถึงกรีดขี้หนานะครับตรงนี้บางแล้วนะนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติชมมาตอบคอมเมนต์นะครับซึ่ง ตรงที่เชื้อเชื้อสีดำๆเนี่ยตรงที่สีดำๆมันจะอยู่ตรงท่อน้ำยางของเราเนี่ยนะครับนี่นะครับ สีดำๆเนี่ยเราต้องกรีดตักเอาสีดำๆออกไปนะครับเพื่อที่จะหนาเพิ่มขึ้นเราต้องการน้ำยางไปขายนะครับแล้วก็ถึงท่อน้ำยางอย่าให้เข้าชิ้นไม้หรืออย่าให้เข้าเนื้อเยื่อเจริญเติบโตนะครับมาทีนี้ไปปรับใช้ให้หนาขึ้นเฉพาะที่ โดนฝนลาด หน้ายางนะครับแล้วน้ำฝนซึมเข้าไปในท่อน้ำยางตัดเอาเปลือกที่มันเสียหายของเรานี่ออกไปวันข้างหน้าถ้าฝนแรงเราค่อยมาเล่นบางแบบนี้นะครับตรงนี้มานะครับ ทีนี้ในการที่หยดและไหลมันจะแตกต่างกันนะครับสำหรับต้นนี้ที่สมพรจะเล่นหนาออกไปอีกนะครับหนาออกไปอีกเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับเราปักปุ๊บ เราดึงขี้เส้นออกมาก่อนเห็นไหมนะครับมันจะเป็นดำๆเห็นไหมถ้าเราบางนะครับปักลงไปนะครับให้หนาเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับเทียบหน้าเดือยมีดให้พอดีกับท่อน้ำยางของเรา นะครับ นี่นะครับ นะครับทีนี้มันจะแตกต่างกันสำหรับการหยดนะครับมันจะแตกต่างกันเพราะว่าเราเร่งเรารีบเพื่อที่จะเอาน้ำยางไปขายให้ทันฝนต่อจากรายรับผสม balance ให้กับรายจ่ายของเรานะครับวันหนึ่งฝนจะตกเดือนหนึ่งฝนจะตกบางทีตกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยหน้ายางไม่ไม่ไม่แห้งนะครับมันยังชุ่มมันยังฉ่ำอยู่เสมอนะครับเราต้องการน้ำยางไปขายหนึ่งนะครับผลผลิตของเราก็คือได้นะครับสองคนที่รับจ้างเจ้าของสวนก็ได้นะครับสามนะครับที่นี่นะครับกฎเกณฑ์ของที่นี่เขาไม่ได้เสียดายเปลือกยางแต่เขาเสียดายน้ำยางที่จะเอาไปขายเพราะว่าน้ำยางมันลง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 ราคาเรื่อยๆปรับขึ้นนี่มันช้านะครับทีละห้าสิบตังค์ บาทสองบาทสามบาทเวลาลง สองบาทสามบาทห้าบาทเจ็ดบาทสิบบาทนะครับลงทุกวันทุกวันทุกวันแต่ขึ้นนี่โอช้านะครับเป็นแบบนี้สมพรถึงมาปรับใช้แล้วก็แชร์คลิปนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็เอาไปปรับใช้สำหรับเทคนิคในการกรีดนะครับอย่าหนาทุกวันนะครับอย่าหนาทุกมีดนะครับสำหรับคนที่หนาเนี่ยเล่นเป็นบางเหตุผลกรณีเป็นบางอย่างเท่านั้นนะครับทีนี้หน้ายางของเราเดี๋ยวเราไปชื่นชมฤดูหนาวอีกสองเดือนข้างหน้าว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไงมั่งนะครับผมมาอีกต้นหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะจากจากลากันไปนะครับต้นนี้นะครับสำหรับที่ต้นเอ็นหรือเอียงเราก็สโลปนะครับปักระดับของท่อน้ำยางให้ได้ระดับถ้าไม่ได้ระดับได้น้ำยางน้อยนะครับในเนื่องจากเวลาฝนตกมาเร็วเนี่ยจะไหลลงเร็วมากนะครับไหลมาตรงเนี้ยเร็วมากนะครับลงตรงนี้น้ำยางเรายังไม่แข็งตัวนะครับหยอดน้ำกรดได้ไหมได้นะครับสวนนี้อนุมัติให้หยอดน้ำกรดนะครับแต่พ่อแม่พี่น้องลองชมดูนะครับ ที่ที่เป็นรอยแบบนี้ ท่านจะวิ่งหยอดน้ำกรดทันไหมนะครับสำหรับฝนมาสองแถวหยอดยางยังไม่งดทำให้หน้ายางเสียงดเร็วนะครับแล้วทำให้ยางเคยตัวนะครับเป็นแบบนี้นะครับก็มานะครับ คลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับสรุปเหมือนกันอึ้งอ่างอึ้งอ่างอึ้งอ่างนะครับอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหน้าฝนเจอกันนะครับมานะครับเนี่ยเวลาเราปักลงไปนะครับปักลงไปเนี่ยเราเทียบเลยนะครับพี่น้องเนี่ยเทียบเลย เนี่ยเห็นไหมมันจะมีเส้นดำถ้าเรากรีดบางมันจะมีเส้นดำแล้วน้ำยางมันออกน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับลองไปปรับใช้ดูนะครับเพื่อนๆนะครับสมพรอยากให้เพื่อนๆได้ยางเยอะๆขายเยอะๆจะได้มีเงินมีทองใช้เศรษฐกิจไม่แน่นอนนะครับชะงักมั่งหยุดมั่งตามโรคระบาดนะครับตามเศรษฐกิจของประเทศเรานะครับตรงนี้เราอาชีพกรีดยางพารานะครับมีดีๆก็มาแชร์นะครับมีเทคนิคได้เทคนิคคิดค้นเทคนิคอะไรก็มาแชร์สำหรับเพื่อนๆที่อัปเดตอยู่สม่ำเสมอสำหรับทางช่องของคนเดินดินกรีดยางพาราก็จะขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ออกมาเป็นกำลังใจให้กับสมพรนะครับแล้วก็ชื่นชมคลิปนะครับช้าหน่อยนะครับช่วงนี้เพราะว่าสมพรทำสวนด้วยตัวเองทดลองด้วยตัวเองปลูกยางด้วยตัวเองติดตาด้วยตัวเองนะครับปลูกด้วยเมล็ด แล้วก็ตัดหญ้าด้วยตัวเองทำทุกอย่างด้วยตัวเองเพื่อความเรียนรู้และประสบการณ์ได้มาแชร์กับเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ใหม่ๆนะครับมือใหม่อยากจะได้คิดค้นประดิษฐ์ประดอยนะครับอยากจะได้ตอบคำถาม เอฟ ซี ได้อย่างแม่นยำนะครับไม่ใช่ศึกษามาตาม Google แล้วก็มาพูดนะครับแต่รัสภาพพื้นดินมันไม่เหมือนกันนะครับคลิปนี้นะครับ เอาเป็นว่าอ่าเวลาของเรานี่ก็ผ่านพ้นไปตั้งเยอะแล้วนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามสำหรับคลิปใหม่ๆสมพรจะออกให้แบบรัวๆนะครับออกรัวๆให้หายคิดถึงกันไปเลยนะครับออกรัวๆมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวสมพรจะตามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคลิปหน้าเจอกันใหม่ bye bye นะครับผม แถมต้นเล็ก หยุดดีดี บ๊ายบายครับ